สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของอัตราส่วนและมาตราส่วนนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบหกเลยค่ะ เราจะมาดูในเรื่องของอัตราส่วนก่อนนะคะ ในวันนี้ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาดูที่สถานการณ์ตัวอย่างนะคะ ที่มีคุณครูผู้ชาย เขาพูดถึงในชีวิตจริงเราจะพบกับปริมาณ พบกับการเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณในสถานการณ์ต่างๆ อย่างเช่น ต้นกล้าทำน้ำเชื่อมโดยใช้น้ำตาลทรายสองถ้วยผสมกับน้ำหนึ่งถ้วย ความสัมพันธ์ที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณตั้งแต่สองปริมาณขึ้นไป ซึ่งอาจมีหน่วยเดียวกันหรือหน่วยต่างกันก็ได้เรียกว่าอัตราส่วน จากข้อความต้นกล้าทำน้ำเชื่อมโดยใช้น้ำตาลทรายสองถ้วยผสมกับน้ำหนึ่งถ้วย สามารถเขียนเป็นอัตราส่วนของปริมาณน้ำตาลทรายและต่อปริมาณน้ำเป็นสอง เครื่องหมายจุดๆแบบนี้เขาเรียกว่าอ่านว่าต่อนะลูก อันนี้ก็จะอ่านว่าสองต่อหนึ่ง แบบนี้ หรืออัตราส่วนของปริมาณน้ำต่อปริมาณ น้ำตาลทรายเป็นหนึ่งต่อสอง เครื่องหมายจุดๆแบบนี้อ่านว่าต่อนะคะ การเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณเราจะเอาอันไหนขึ้นก่อนก็ได้ ถ้าเอาน้ำตาลทรายขึ้นก่อนเราก็ต้องระบุด้วยว่าอัตราส่วนของปริมาณน้ำตาลทรายต่อปริมาณน้ำ แต่ถ้าเราเอาปริมาณน้ำขึ้นต้นก่อนเราก็จะเขียนว่าอัตราส่วนของปริมาณน้ำต่อปริมาณน้ำตาลทรายเป็นน้ำ น้ำขึ้นด้วย น้ำนี่กี่ถ้วยคะ หนึ่ง แล้วก็หนึ่งขึ้นก่อน น้ำตาลทรายนี่เท่าไหร่คะ สอง แล้วก็สองตามหลัง แต่ถ้ากรณีที่เอาปริมาณน้ำตาลทรายต่อปริมาณน้ำ ก็น้ำตาลทรายกี่ถ้วยคะ สอง ก็จะเอาสองขึ้นก่อน น้ำกี่ถ้วยคะ หนึ่ง ก็จะค่อยต่อหนึ่งตามทีหลัง แบบนี้นะคะ อ่ะ เราไปดูกัน การเปรียบเทียบปริมาณที่แสดงในรูปอัตราส่วน ถ้ามีหน่วยเดียวกัน จะไม่นิยมเขียนหน่วยกำกับไว้ อ่ะ เราไปดูต่อ อันนี้เราอาจจะยังงงๆอยู่เนาะ เดี๋ยวเราดูอีกนิดนึง เพื่อความเข้าใจ แม่ทำน้ำกะทิสำหรับใส่ขนมลอดช่อง ใช้กะทิห้าถ้วยผสมกับน้ำตาลปี๊บสี่ถ้วย คุณครูบอกว่า อ่า อันนี้คุณครูเขาก็พูดต่อนะคะ อัตราส่วนของกะทิต่อน้ำตาลปี๊บเป็น ห้าต่อสี่ เขาเอากะทิขึ้นก่อนใช่ไหมคะ กะทิมีกี่ถ้วยเอ่ยลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขาก็เอาห้าไว้ข้างหน้า ต่อด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนี่เท่าไหร่คะ สี่ก็จะเป็นสี่ตามมาข้างหลัง แต่ถ้าบรรทัดที่สองเขาเอาปริมาณน้ำตาลปี๊บเป็นตัวขึ้น ก็นับไปค่ะน้ำตาลปี๊บมีกี่ถ้วย สี่ก็จะมาอยู่ข้างหน้า ถัดไปต่อปริมาณกะทินับไปค่ะกะทิกี่ถ้วยคะ ห้าก็จะตามมาข้างหลังแบบนี้ เราจะเขียนแบบไหนก็ได้นะคะ จะเขียนแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองก็ได้ แต่ถ้าลูกเขียนเอากะทิขึ้นก่อนแล้วตามด้วยน้ำตาลปี๊บใช่ไหมคะ แต่ถ้าลูกเขียนตรงนี้เป็นสี่ต่อห้าแบบนี้ลูกก็จะผิดนะคะ เวลาเขียนต่อกันให้ดูด้วยว่าปริมาณของแต่ละอย่างอะเป็นเท่าใดนะคะ อ่ะไปดูต่อค่ะ แก้วตาหุงข้าวโดยใช้ข้าวสองถ้วยกับน้ำสามถ้วย อัตราส่วนของปริมาณข้าวสารต่อน้ำ ข้าวสารนี่คือเท่าไหร่คะ ก็จะเป็นสองต่ออะไรลูก สองต่อสามนั่นเอง แบบนี้ โอเค ไปดูหน้าถัดไปกันต่อเลยค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ไข่ไก่หกฟอง ราคาสามสิบบาท อันนี้หน่วยต่างกันและ เพราะอันนึงเป็นฟอง อันนึงเป็นบาท ดังนั้นตอนเขียน ดูคุณครูผู้ชายเขาเขียน เขาเพิ่มคำว่าอะไรขึ้นมาคะ ฟองกับบาทแบบนี้ อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่เป็นฟอง ต่อราคาเป็นบาท เป็นเท่าไหร่คะ หกต่อสามสิบ เพราะว่าหกฟองต่อสามสิบบาทแบบนี้นั่นเอง หรือเขาจะเขียนแบบนี้ก็ได้ อัตราส่วนของไข่ไก่ต่อราคาเป็นหกฟองต่อสามสิบบาทแบบนี้ คุณครูแนะนำให้เขียนในแบบที่สองมากกว่านะคะเด็กๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันอ่านแล้วมันดูเข้าใจง่าย และอันนี้มันดูแบบวุ่นวายไง ไข่ไก่เป็นฟองต่อราคาเป็นบาทเป็นหกต่อสามสิบ แบบนี้มันดูแปลกๆ เพราะว่ามันเอาฟองกับบาทไว้ข้างใน และตรงนี้ก็ไม่ได้เอามาเขียนใช่ไหม คุณครูเลยแนะนำว่านักเรียนเอาแบบที่สองมันจะดูเข้าใจมากกว่าว่าอัตราส่วนของไข่ไก่ต่อราคาเป็นหกฟองต่อสามสิบบาท อันนี้ฟังดูมันจะดูเข้าใจมากกว่านะคะ แต่นักเรียนสะดวกเขียนแบบไหนก็เขียนนะลูกนะ จะเขียนแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองก็ได้อยู่ที่ตัวของนักเรียนเองว่าชอบแบบไหนนะคะ นี่ในข้อความสีขาวเขาบอกว่าการเปรียบเทียบปริมาณที่แสดงในรูปอัตราส่วน ถ้ามีหน่วยต่างกันจะเขียนหน่วยกำกับไว้ อันนี้ก็หน่วยต่างกันไงลูก อันนึงเป็นฟอง อันนึงเป็นบาท เขาก็จะเขียนกำกับไว้ อย่างเช่นตรงนี้เขียนไว้ข้างหลัง แต่อันนี้เขียนไว้ตั้งแต่ข้างต้นเลย ว่าไข่ไก่เป็นฟอง ราคาเป็นบาทแบบนี้ อ่ะเราไปดูกันต่อนะคะ รถบัสคันหนึ่งแล่นได้ระยะทาง แปดสิบ กิโลเมตร ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง ความหมายของเขาคืออัตราส่วนของระยะทางเป็นกิโลเมตรต่อเวลาเป็นชั่วโมง ก็คือ แปดสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ก็คือ แปดสิบ เครื่องหมายจุดๆนี่คือต่อ หรืออัตราส่วนของระยะทางต่อเวลาเป็น แปดสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ชั่วโมง แบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะไปดูข้างล่างนี้นิดนึง อัตราส่วนของระยะทางต่อ หนึ่ง หน่วยเวลาเรียกว่าอัตราเร็ว เช่น รถคันหนึ่งแล่นด้วยอัตราเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราส่วนของระยะทางต่อหน่วยเวลานะลูกนะ มันเรียกกันว่าอัตราเร็ว เหมือนเราขับรถใช่ไหม เราก็จะเราก็จะไม่ค่อยพูดหรอกว่าอัตราส่วนของความเร็วต่อระยะทางอะไรแบบนี้ เราก็จะเรียกว่าอัตราเร็ว แค่นี้คือจบเคลียร์ทุกอย่างเลยนะคะ อ่ะไปดูในนี้นิดหนึ่ง เขียนอัตราส่วนจากข้อความต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ครูหนึ่งคนดูแลนักเรียน ยี่สิบ คน เวลาเขียนนะลูกนะ ลูกเลือกเอาแค่อันใดอันหนึ่งมาตอบ ลูกจะตอบแค่ในส่วนที่หนึ่ง หรือลูกจะตอบในส่วนที่สองก็ได้ ลูกเลือกเอา ลูกจะเอาอันไหน ลูกจะเขียนแบบที่หนึ่งว่า อัตราส่วนจำนวนครูต่อจำนวนนักเรียนเป็น หนึ่งต่อยี่สิบ แบบนี้ก็ได้ เพราะว่าครูกับนักเรียนหน่วยเป็นอะไรเหมือนกันคะ เป็นคนเหมือนกัน ไม่ต้องเขียนข้างหลังนี้นะคะ หรือว่าเขียนตรงนี้นั่นเอง หรือนักเรียนจะเขียนว่าอัตราส่วนของนักเรียนต่อจำนวนครูเป็น ยี่สิบต่อหนึ่ง ก็ได้ ลูกเลือกเอา ลูกจะเอาครูขึ้นก่อนหรือนักเรียนขึ้นก่อนก็ได้ โอเคไหมคะ ในกรณีที่หน่วยเหมือนกัน เพราะว่าครูกับนักเรียนก็เป็นคนเหมือนกัน ในส่วนของข้อสอง นักกีฬาคนหนึ่งวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร ใช้เวลา เก้า วินาที อันนี้เป็นยังไงล่ะคะ อ่า หน่วยไม่เหมือนกันแล้ว ดังนั้นนักเรียนต้องระบุนะคะ จะระบุว่าอัตราส่วนของระยะทางเป็นเมตรต่อเวลาเป็นนาทีเป็น หนึ่งร้อย ต่อ เก้า แบบนี้ก็ได้ หรือนักเรียนจะเขียนว่าอัตราส่วนของระยะทางต่อเวลาเป็น หนึ่งร้อย เมตรต่อ เก้า วินาทีแบบนี้ก็ได้นะคะ เลือกเอา เวลาเขียนก็ให้ขึ้นต้นว่าอัตราส่วนของของอะไรลูกก็ว่าไป ต่ออะไรลูกก็ว่าไป แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำในแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ไปพร้อมกันสักกี่ข้อดี เอาเราทำไปพร้อมกันสักกี่ข้อดีคะนักเรียน สักสามข้อละกัน แล้วเหลืออีกสามข้อให้นักเรียนทำเอง อ่ะเขียนโจทย์ไปเลยค่ะ จงเขียนอัตราส่วนของข้อความต่อไปนี้ เขียนเสร็จแล้วก็ตอบมาตอบเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูลองทำข้อหนึ่งก่อน ไปพร้อมๆกันเขียนเสร็จหรือยังคะ ข้อหนึ่ง เขียนลงในสมุดเลยนะเด็กๆอ่ะเขียนเสร็จแล้วเรามาดูพร้อมกันค่ะ เขียนเลย ข้อหนึ่งก็จะเป็น คุณครูขอใช้เลือกคำนี้แล้วกันนะคะ อัตราส่วน ของ กาแฟดำ ต่อ น้ำตาล เป็นอะไรคะ กาแฟดำใช้กี่ช้อนคะลูก สอง ต่อ กี่ช้อนคะ หนึ่ง นั่นเอง หรือลูกจะเขียนว่า ถ้าผมไม่อยากเอากาแฟดำขึ้นก่อนล่ะคะ ผมเอาน้ำตาลขึ้นก่อนได้ไหม ก็ได้เหมือนกันค่ะ ลูกจะเอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้ ก็เขียนเป็นอัตราส่วนของน้ำตาล ต่อ กาแฟดำ เป็น หนึ่ง ต่อ สอง แบบนี้นั่นเอง เดี๋ยวข้อสองคุณครูให้นักเรียนทำเอง อ่ะ ข้อสามให้ทำเอง เดี๋ยวครูไปดูข้อสี่กันละกัน ข้อสี่ตอบตอบ ขีดเส้นใต้สองเส้น ข้อสี่เขาบอกว่าห้องพักหนึ่งห้องพักได้สองคน คุณครูก็เขียนตอบเลยค่ะว่า อัตราส่วน ของ ห้องพัก กับ กับอะไรคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย อ่า กับผู้เข้าพัก เป็นอะไรคะ เป็นหนึ่ง ห้อง เครื่องหมายจุดๆแบบนี้ อ่านว่าต่อ สองคน แบบนี้นั่นเอง ดูยากไหมเอ่ย ไม่ยากเนาะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกัน ครูว่านักเรียนทำได้ มันไม่ยากเท่าไหร่ เอาไปต่อเลยค่ะ ข้ออะไรดี ข้อห้าแล้วกันค่ะ ตอบตอบ รถยนต์แล่นได้ระยะทาง ยี่สิบห้า กิโลเมตร ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง สาม ลิตร ข้อนี้ตอบตอบเลย เขียนเลยค่ะ อัตราส่วน เป็นอัตราส่วนของอะไรคะ อ่า เขาพูดถึงระยะทาง เอาระยะทางก่อนก็ได้ ต่อด้วยอะไรคะ ต่อด้วยอะไรเอ่ย ปริมาณอะไรคะ อืม ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นเท่าไหร่เอ่ย ระยะทางเท่าไหร่คะ ก็เขียนไป ยี่สิบห้า กิโลเมตร ต่อด้วยอะไรเอ่ย เดี๋ยวขอโทษนะคะ ต่อนี่เราไม่ต้องเขียนเราใช้เครื่องหมายนี้เอา ต่ออะไรเอ่ย ต่อ สาม ลิตรนั่นเอง แสดงว่ารถยนต์เนี่ยวิ่งได้ ยี่สิบห้า กิโลเมตร จะใช้น้ำมันไปเท่าไหร่คะ สาม ลิตรนั่นเอง อ่ะ ข้อหก คุณครูจะให้นักเรียนทำเอง ข้อหกเขาเป็นในเรื่องของอะไรคะ เวลา หนึ่ง ชั่วโมง เสือชีต้าวิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ก็จะเป็นอัตราส่วนของเวลาต่อระยะทางนะคะ เป็นเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ อ่า นักเรียนไปเขียนเอาเอง คุณครูให้นักเรียนเขียนเพิ่มเติม สาม ข้อนะคะ พอเสร็จแล้วถ่ายรูปหน้านี้ ส่งครูนะคะ ในสมุด ค่ะ คุณครูก็มีเรื่องมาสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ